まあ、去年に引き続きタイに戻ってくることができて本当に嬉しいということと、またタイの、まあ、応援してくださっている皆さんにこうしてお会いできることが本当に僕たちにとっての幸せです。
ค่ะก็คือดีใจที่ได้กลับมาที่ไทยอีกครั้งนะคะ แล้วก็ได้มาเจอกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
で、本当にあの、まあ、今回タイコラボ楽曲としてはだいにだんの、えー楽曲ではあるんですけども、本当にこの FIRE という名の通り、あの、まあ、これからタイ、日本、そして世界に向けて僕たちの火をあの世界中に灯していけたらなというふうに思っています。
ค่ะนี่ก็เป็นเพลงที่สองแล้วนะคะ ที่ได้ปล่อยออกมาที่ไทยนะคะ ซึ่งเพลงนี้ค่ะก็มีคอนเซปต์ตามชื่อเพลงเลยค่ะ ที่ชื่อว่า Fire ก็คือเขาต้องการที่จะจุดไฟให้กับทั้งไทย ญี่ปุ่น แล้วก็ไปทั่วโลกเลยค่ะ
ว้าว เป็นไงคะ จุดไฟร้อนแรงไหมคะ ว้าว Fire มากเลย <laughs> ค่ะ พูดถึง
そうですね、あの SPRITE さんとは僕たちがタイで半年間あの活動する前からあのコラボしてみたいって言ってた方の一人なので、なんか改めてこうコラボできたことは本当に嬉しいですし、あのこの楽曲も結構前からあの作成したものだ、だったので、やっと皆さんにお届けすることができてとても嬉しいです。
ค่ะจริงๆแล้วค่ะเขาก็อยากทำเพลงกับน้องสไปซ์อยู่แล้วค่ะมาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้เลยค่ะครึ่งปีแล้วก็ตอนนี้ค่ะพอได้มาทำเพลงกับน้องสไปซ์จริงๆเขาก็ดีใจมากๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูเพลงนี้เร็วๆค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นความแตกต่างของเพลงนี้กับซิงเกิลก่อนหน้าล่ะคะ
じゃあそしたらなんか今回の曲と前回の曲となんかど、どこか違うところがありますか？
そうですね。こあの前回は To the Top featuring デバイ ということで、なんかどちらかというとこれから高みを目指して一緒に頑張っていくみたいな、こうすごいポジティブなハッピーな曲だったと思うんですけど、今回は、まあ、皆さんもう聴きましたもんね、音楽は聴いてると思うから、結構あの、まあ、かっこいいというか、まあ、FIRE っていう曲名の通り、すごいこう聴いてたら心が燃えるようなコンセプトの楽曲になってるのかなと思います。
ค่ะก็คือครั้งที่แล้วนะคะก็จะเป็นเพลง To the Top นะคะก็จะเป็นแนวแนวแบบว่า happy happy สนุกสนานหน่อยค่ะแต่ว่ารอบเนี้ยค่ะก็จะเป็นแนวที่แบบว่าจะดุดันขึ้นแล้วก็อยากจะแบบทำให้ทุกคนน่ะรู้สึกสนุกไปด้วยกันค่ะ
はい、どうぞ。
皆さん座ってください。
อืม <laughs> ต้อนรับกันเกรียวกราวแล้วแบบพอมาอยู่ด้วยกันแบบว่าดูกลมกลืนลงตัวมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยทำไมเพลงถึงออกมายอดเยี่ยมขนาดนี้นะคะ เอาล่ะสำหรับน้อง SPRITE เองนะคะที่ได้มาทำงานกับ Psy ครั้งนี้นะคะพอรู้ว่าอุ๊ยเราจะได้ร้องเพลงกับ PSYCHIC FEVER รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมแบบว่าผมตื่นเต้นมากเลยครับ แบบว่าเสียงหัวใจผมตอนนี้เสียงดังมากนะครับ เออผมได้ไปเออที่สตูพี่ๆเขามาครับ แล้วก็ชอบสตูพี่เขามากครับ
อ่า
แบบว่าดูเท่มากเลย แล้วก็มาได้ทำเพลงด้วยกันอีกครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับพี่ เพราะว่าพวกพี่เขาเท่มากเลยครับ ก็ไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสมาเท่กับพี่เขาครับ
อ่า
皆さんはとってもなんか感動していますし、でまたはなんか緊張していますね。今ドキドキしてるんですけど、でこの前にも日本では皆さんのスタジオを見た時はとってもみんなかっこよかったなと思ってて、今回仕事を一緒にできて嬉しいなと思います。
ว้าว จริงๆเท่ทุกคนเลยเนาะเข้ากันมากๆเลยนะคะอ่ะสำหรับในครั้งนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเพลงมาแล้วมิวสิกวิดีโอก็ถ่ายทำกันพร้อมจะให้คุณดูกันในอีก ค่ะอ่างั้นเชิญน้องสไปร์ก่อนดีกว่า อืม
ครับผมผมก็ไปถ่าย เอ็ม วี กับพี่เขามานะครับ แล้วก็
ครับผม
บรรยากาศการถ่ายทำเราก็โอเคครับ happy ทุกอย่างครับ แบบว่าพี่ๆเขาน่ารักครับ แบบว่า <laughs> ใช่ครับ พี่เขาน่ารักครับ เราเวลาเราถ่ายกันเราก็มีการพูดเล่นกันอยู่ครับ แต่ว่าพี่เขาก็อาจจะไม่เข้าใจผม ผมก็อาจจะไม่เข้าใจพี่เขาครับ แต่ว่าเราเข้าใจกันอยู่ครับ
เอ็นดู <laughs> ทำทำยังไงถึงเข้าใจกันคะ เช่นเช่น
เออ ก็เราก็จะมองตากันครับแล้วเข้าใจกันครับนะครับ
ค่ะはい、えっと、なんかその撮影した時となんかレコーディングの時は感動エピソードとかありますかって聞きましたなんですけど、スパイトさんがなんかみんなと一緒に働いた時が、まあ話したなんですけど、お互いもなんか自分の言語わからなくて、そのまま話して、で目合わせてなんか分かっちゃうっていう感じで、そのなんか何か言いたいかで、お互いのことが分かっちゃうっていう感じに答えましたんですね。
งั้นงั้นตอนนี้ถ้าหันไปมองหน้าคุณจิมมี่เราคิดว่าคุณจิมมี่คิดอะไรอยู่คะ
でもし今ジミーさんの顔を見たら何か考えて
โอ้ไม่รู้
แซวแซวเอ๊ะคิดถึง
いるかわかりますか？
อ่าใช่ครับ
Fire ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนะคะเอาละค่ะ จริงๆจริงๆเอ๊ะจริงๆได้ข่าวว่าはい
エピソード、エピソード。
はいはいエピソードお願いします。
いや、このエムブイはタイで撮影したんですよ。
はい。あ、そうですよ。
で、あの、本当に、結構多分一日、本当に朝から夜の夜中までかけてやったので、なんか本当に、まあそれもそれですし、なんかこう、初めて一緒にお仕事することによって、多分年齢も近いので、なんかそれがあの、いい意味で作品につながったんだろうなっていうのはすごい感じましたね。
うん。はい。
ค่ะก็คือเพลงเนี่ยนะคะเขาก็ได้ถ่ายทำ เอ็ม วี แบบตั้งแต่เช้าจนถึงกลางดึกเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าการถ่ายทำครั้งเนี้ยค่ะด้วยความที่อายุใกล้ๆกันมันก็เลยทำให้แบบว่าทุกคนนะสามารถทำทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เป็นอะไรที่เขาประทับใจค่ะ
อืม อันนี้แอบได้
ก็จะเป็นคุณซูซูกิกับคุณเรนนะคะ
そうですね、あの本当にこの FIRE ということで、あの熱いエネルギッシュなダンスにしようということでふたりで作ったんですけど、やっぱり僕たちの、あの、まあ、歌もそうですし、やっぱ武器となるダンスをこうニノさんの楽曲に乗せて、なんかこうすごい
อืม อืม
うん、本当にやばいエネルギッシュなあのダンスが後半にやってくると思うので、少し楽しみにしていてください。
ค่ะก็คือเพลงเนี้ยนะคะก็จะเป็นคุณซึรุกิกับคุณเรนนะคะช่วยกันคิดท่าเต้นค่ะก็ใส่เป็นเพลงที่แบบเป็นแนวมี energy เป็นท่าเต้นที่แบบว่าจะทำให้แบบเพลงเนี้ยตามชื่อเพลงค่ะ Fire ค่ะแล้วก็ตรงท่อนเพลงท่อนหลังค่ะน้องสไปก็จะมาร่วมเต้นด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนรอดูค่ะ
ว้าวไฮไลท์เยอะเต็ม เอ็ม วี ไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวได้ติดตามกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ ทีนี้มาพูด
ท่อนที่บอกว่าผมแบบว่ามากับนักรบเหมือนแบบพี่เขาเป็นนักรบไงอ่าใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า with warriors อะไรแบบนี้
แบบว่ามากับเจ็ดนักรบนะอะไรเงี้ย
สักนิดได้ไหมสักนิด
ทำกันเป็นชีวิตทำไม่พักทัวร์ถึงเสาร์อาทิตย์มากับเจ็ดนักรบมาเป็นทัพเนี่ยพันธมิตรทำทั้งป๊อปทั้งแทร็ปและทั้งร้องหรือว่าอยากจะ flip มาต้องหนึ่งในสองหลุยส์วิตตองเปิดทุกสารทิศอ้อถ้าจะตามมันก็ตามไม่ทันเนี่ยมันต้องลงปฏิบัติอ๋อคนร้องตามสักวันใครบอกว่าเพลงผมยังฟังไม่ได้สับฮะไม่ใช่ทฤษฎีทุกนาทีต้องพิเศษอ่ะคนฟังทั่วประเทศมันคงยากจะปฏิเสธอ่า ว้าว ขอบคุณครับ Let's go. สุดยอด
ไม่รู้จะว่ายังไงดีคือแบบหาคำบรรยายอะไรไม่ถูกคือได้แต่แบบ ว้าว ว้าว แบบเท่มากจริงๆนะคะ <laughs> นะคะอ่ะแน่นอนนะคะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เนาะก็จะได้เห็นความเท่ นะคะอ่ะได้อยู่กับ Executive Producer ตัวจริงเสียงจริงแบบนี้แล้วนะคะ ต้องถามหน่อยละค่ะว่าที่มาที่ไปของเพลงนี้เป็นยังไงบ้างในในแง่ของการแบบอาจจะ produce แบบไหนทำไมต้องเลือกเอา producer หรือว่าศิลปินมา featuring กันยังไงใน track เนี้ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วเราเราได้ร่วมงานกับ Psychic Fever ไปก่อนแล้วหนึ่งซิงเกิลนะครับในเพลง
ค่ะ
To the Top คราวก่อนเท่านี้ก็อยากจะเพิ่มเลเวลเกิน To the Top เพราะนี่มันคือการระเบิดระเบ้อออกไปเลย คือการการทำให้ทุกอย่างมันลุกเป็นไฟนะฮะมันไปอีกเลเวลหนึ่งก็เลยคิดว่าคราวก่อนเนี่ยมันมีเคมีของคุณนีโน่ที่ทำเพลง To the Top แล้วมันเป็นเพลงที่ค่อนข้างป๊อปฟังฟังแต่รอบนี้อยากให้มันบุกมากขึ้นลุยมากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยให้คุณนีโน่ยังเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ แล้วก็เพิ่มเติมคุณสไปร์เด็กผู้ชายผู้เร่าร้อนที่สุดนะฮะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ทำให้เพลงนี้ออกมาเป็นเคมีระหว่างไทยญี่ปุ่นที่ดูดีทีเดียวนะครับ
ค่ะ
はい、えっと、その、なんかこのシングルの由来。